สวัสดีค่ะ พบกับทราย Easy Art กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่แบบน่าเบื่อ มันมีแล้วมันน่าเบื่อหน่ายนะคะ ก็คือเวลาเรายิงปืนไปเนี่ย เรายิงไปเรื่อยๆ บางทีเราชักมือออก แล้วไหมมันก็จะหลุดบ่อยมาก คือเราต้องมานั่งร้อยไหมใหม่ตลอดเลย คือแบบว่า มันอารมณ์เสียทำงานไปแล้วเจออย่างเงี้ยคือมันหงุดหงิดนะคะ สาเหตุมันเกิดจากรูบริเวณนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นรูบริเวณนี้ไหมคะ รูบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวแผ่นเหล็กที่มันเป็นเหมือนลิ้นที่เอาไว้ช่วยดันแล้วล็อกไหมให้อยู่กับตัวเข็มอันนี้ ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติรูบริเวณนี้ใหญ่เกินไป ช่องโหว่มีมากเกินไป เวลาเราดึงมือออกเนี่ยไหมมันก็จะหลุดตามมือที่เราดึงมา หรือว่าเย็บเย็บไปหน่อยแล้วบางทีไหมมันไปขัดกับอะไรบางอย่างแล้วนิดเดียวเลยนิดเดียวเลยไหมก็จะหลุดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับ ตัวช่องรูเนี่ยให้เล็กลง เพื่อที่ว่าเวลาไหมที่มันจะค้างอยู่เนี่ยมันจะได้ไม่ได้หลุดออก มันจะมีบริเวณนิดนึงที่เหมือนกับ เกาะมันไว้ยึดมันไว้ให้ไหมมันอยู่ในช่องนี้ห้ามหลุดออกไปไหนนะคะ ซึ่ง ปืนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีหลายรุ่นมาก ทุกคนจะเห็นสีฟ้าสีชมพูรุ่นใหม่ๆ แม้แต่สีน้ำเงินเองก็มีรุ่นใหม่ๆออกมานะคะ ซึ่ง พอรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยน็อตรูช่องหรือ กระบวนการต่างๆของมันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันและมันจะเปลี่ยนรูฉันเคยยึดอยู่ตรงนี้ถ้ารุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปยึดอยู่ตรงนั้นด้วยไขควงแบบอื่นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าหลักการมันคล้ายกันทรายจะสอนซ่อมด้วยโมเดลที่ทรายมีก็คือรุ่นเก่าตัวนี้ แต่หลักการคล้ายๆกันหมายความว่าถ้าใครเป็นรุ่นใหม่ๆที่รูอยู่บริเวณอื่นก็มาดู เมนหลักของอันนี้แล้วไปปรับใช้ซ่อมกับของตัวเองเสียตรงไหน มองไปที่ตรงนั้นและหาต้นสายปลายเหตุของมันเราจะซ่อมได้ด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็อยากให้ซ่อมได้ด้วยตนเองนะคะเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับมันไปอีกนานนะคะโอเคค่ะวิธีการซ่อมไม่ให้ไหมหลุดออกจากตัวปืนได้ง่ายมันซ่อมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิธีการขันน็อตเราจะมาขันจากตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นรุ่นอื่นน็อตอาจจะอยู่ตรงอื่นแล้วก็ได้เนาะ เราก็ต้องขยับตัวนี้ของเราออกไปหน่อยนะคะใครจะใช้เป็นตัว ประจงประแจอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ทรายใช้นี้หมุนได้เนาะ แล้วก็ขันคลายมันออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขยับตัวนี้ให้ชิดรูนะคะ จะเห็นได้ว่ารูบริเวณนี้ค่อนข้างกว้างนะคะทรายจะทำการ ดันให้มันชิด ให้เหลือประมาณเท่านี้พอนะคะ แล้วก็ไขน็อต กลับเข้าที่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ของเราจะมีรูอยู่นิดเดียวนะคะ มันจะช่วยล็อกไหมนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ หลักการมีแค่รูตรงนั้นอย่างเดียว แล้วก็ไปหาน็อตให้เจอ แล้วก็ปรับมันให้เหลือช่องน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะยึดไหม มันจะได้ไม่หลุดง่าย ไม่เสียอารมณ์เวลาเราทำงานแล้วเนาะ มันก็จะมีหลายปัญหาเลยเนาะ ก็เดี๋ยวทรายจะทยอยทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหากับทุกคนได้เนาะ โอเค วันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ซ่อมปืนด้วยตัวเองดีที่สุด